มุชเปอร์พตี พัตติคาดิลูโอ้ได้ไหมพัตติคาดิ อันนี้ปอเลสเอครับอันนี้ก็ปอเลสเอเหมือนกันรู้ไปไกลบ้านคุณสูตัวเหรอ เอ
คนละมีเงิน
เอออันนี้พี่เป้าพี่เป้าสัญญาครับ
พี่เป้ามาได้ไงพี่เนี่ย
เนี่ยมาได้ชินเลยเหรอ เลยเขาจะให้หลานเจ๊
อาทิตย์จะไปไง
โอ้ ล็อกกี้เรามาหรอ ก็เหมือนล็อกกี้อ่ะมือแฮชิน้อย
มาเดริพา
จุดเด่น อ่ามาได้ครับ
ภาษาที่จะไปไง แกลือกันว่าที่นี่ ที่นี่ก็เปลี่ยนเลยมันเอ้ยคุยแล้วล่ะแต่เฮียเนี่ย
เลยยอดเลยว่าบาดบลอ อันนี้เห็นละเพื่อนนะเขาจะชี้ทางบาด มามาหรอ
มา
วิมาละก็ก็ตัวเล็กก็จะ
มาแล้ว
เอาสี่สิบบาทสี่สิบบาท
บาระบาระสวัสดีครับผม
บาทนี่ว่ะ เออมันจะสักวิ่งเข้าไปเลยแหละไม่ละเจ๊ใส่เราเสื้อชีละลุยชีก็ไปเจ๊พี่ทุกเลย สักถอยสักว่า บัตรถอยสักชี ว่านี่เจ๊หรอ
มาก็มาก็ขึ้นเนี่ยแซชีได้ไม่ก็สวิ
อืมมาให้ละเนี่ยดอกปอยไม่ใช่เนี่ยดอกปอยแหละ
นี่แหละนี่ตัวนี่
ที่นั่นเราคุยไปเพื่อนนั่นนะชี นี่มันเราเกินเนี่ยถ้าปอ มันจะมาอะไรกันหรอ นี่มันเราเกินเนี่ยนี่มันเราเกินแล้วเสกีเนี่ยจะหลานถ้าปอนี่มา อันนี้ถอดเสที่ อันนี้ถอดเสชีแค่ก็มาเราเกินซะ กว่าเลยกว่าเลยจะแม่ถอดเสที่ก็มาเราเกินซะถ้าปอ
ภาพในใครแล้วกูน่าละ
ฮะ
ก็ดอนละ
หรือเจเดียวก็ไปเจไร สลิปีเจไร
ดูไหม
อีคันล็อกคีเนี่ยจะใช้ยอล็อกคีชิกูชิแกจะใช้นี่มันล็อกเกินแล้วเดือคนเนี่ยถ้าปอ มา
มาสิรอเลย
มาที่เราเบียกเกียที่เราดูเลย เนี่ยเดี๋ยวแล้วเบีย มันมันจะเดี๋ยวแล้วก็มาสิเราแล้วซะละ
ด้วยว่าก็จะ
อืม
นี่
แต่ปอกบ
กูว่ามันจะบ้าคือว่า
จะล็อกคีใครดิ
ใช่
ใช่ใช่กว่าใช่ป่ะ กว่า เนื้อ อันนี้หมาแดงครับ มา พม่าแดดิลอเจพาจูรีดิสลิ เนาะ นี่
ตาเพกู
มโตนูนะแฮคอซาเจเชลานะ เออ
เนี่ยลุ้นจะลีกว่าเที่ยวมามัวเตะก็มีจับ เดี๋ยวเด็กกันเลย
คุยให้
อันนี้ปอเลี้ยงครับ ปอเลี้ยงจะลอชอจะปกลูกเจียงว่าคุสานเนี่ยหรือกระปองไงกระปอง อืม ชีนอเสือกันลอคุสานเล่ก็กำมกูดับกันเนี่ยแต่ลัวๆอี ถึงอ่ะทีกะเสือกัน เลยปะจิว ဘာဖုဖာဆိုင်ောဘာကြီးကလိုဘာကြီးဆိုင်ဘာတဲလာလဲမှုမြမဒဲမြ
นี่ดับลิเราก็ว่าแล้วก็
မင်း
นี่มารักเราไม่เนี่ยแบบนี้
มาเดเนี่ยเจียวจีเออเอเพลเรเพคลาจิกมาได้ กุยก็พาพลอเลกาแฟเลย
แต่ตีมุชุนซาลูทีจ้ะ
မလူတီခဲမခေါ်ဘာချာခေါ်ဆော
မကနဘာကောစကွီ
ဘာကွိုင်နူလာစကွီယောယထီဘာမေပတတီယောဘာနဝ
ที่วะ
เออ
没军的吧？
အမေ
အမေ你就湖那的这哈的，啊对的，木子呢啊提早把个呢，啊几颗树上了，
ที่เขาสูนะ อาตาเลซอลี
嗯
อาเลซอลีลอละซาบุละ
嗯。 那么给这本不毛了吧？那来帮来过去那不，啊来嘛了嘛，
จิเล
啊不把好无助了吧？不拿不来。
จิเลบอบริษัทเลบอบริษัท เลบอบริษัทแล้วถ้าเขาจะตกก็พูจีจีเจ้าจ้าแต่บาด นอกเหตุโทดอ